สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน อุ๊ย หน้าข่อยคือเปลี่ยนว่าซั่น มื้อนี้คอหวยอย่าพลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ คอหวยอย่าพลาดนะจ๊ะ รออีกสักครู่ ขอบคุณหมวกจากกรุงเทพ หมวกเอื้อยใจดีเพิ่นฝากมาให้ เอื้อยอย่าลืมฝากมาให้ข่อยอีกเด้อ เอาแบบเก่านี่แล้ว <laughs> สีเขียว เอาแบบเก่านี่แหละ งามดี มักแฮง ไปไสก็ใส่ ต้นส้มเสี้ยวบ่วะ อันนี้นะ หรือต้นอันที่อยู่ในอันเขาชีจันทร์นะบ่ ถ้าเบิ่งเลขจักหน่อยพี่น้อง แม่นบ่ บ่แม่นต้นส้มเสี้ยว คล้ายๆ ต้นอยู่ในอันเขาชีจันทร์นะ ข้าวนะงามงาม ต่างกันกับนาเฮาหลาย นาอีหมี พี่น้องเห็นยังบ่ มาแล้วพุ้น เห็นบ่นะ ถือขันมาเลย มาแล้วจ้ะ บ่ฮู้ว่านางได้ของขลังของดีอิหยังมามื้อนี้ นางสิมาทำการโพะแป้ง สาธุ อันนี้นะ
สาธุเด้อจ้า บุญไผนะ
อันที่เฮาสิถ่ายขึ้นมานี่บ่แม่นว่าเฮาสิล่วงเกินหรือว่าอิหยังเด้อเนาะ เฮาก็ถ่ายเล่นๆ หัวๆ เนาะ แล้วก็พี่น้องเบิ่งจริงๆ จังๆ
ให้ตาดีก็เห็นเนาะ
เออ ดวงไผเข้าก็ได้ อิหยังอันน่ะ 70 บาทนะ
เงินอิหยัง เงินมงคล คันว่าเก้าหน้าเก้าหลังก็บ่มีเลขเก้า ใส่เงินเอามาจะใส่เกี่ยว
ไข่เทวดาอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าไข่หยังก็ ไข่ไก่หยังก็ กี้เขาบอกไข่ไก่หยังก็
เฮ้ย แฝดอรหันต์มาพี้ มาพี้ไว
ไข่ไก่เจ๊ ไข่ไก่เจ๊มันใหญ่กว่านี้เด้อเนาะ
ไข่ไก่เจ๊ใหญ่กว่านี้
อันนี้น้อยส่ำโป้มือนี่
แถมบ่เน่าอีกแม่นบ่ สั่นเบิ่งดูฮะ
มันบ่ได้ มันแห้ง
เขาบอกว่ามันเป็นไข่ไก่ผู้
แม่น
แต่ว่ามันอยู่ในฮังไก่แม่แม่นบ่
มันปนกับไข่
แต่ความจริงเรื่องจริงเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันออกมาจากไส
พี่น้อง นางจะเป็นตัวแทนนะจ้า นางสิขอเลขให้
จับตาดีๆ เด้อพี่น้อง จับตาให้ดีๆ สังเกตที่กำไลหยก หลายผู้หลายคนก็บอกว่าเห็นเลขอยู่หน้านาง
เลขตีนกา
เริ่มแล้วติ ติดอยู่ อุ้ย ติดเลย
เริ่มแล้วจ้า โอ้ มันเลยกึกกึย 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 โอ้ย เฮาเฮ็ดต้องเฮ็ดดีๆ นะคะ ขอเลขขอโชคขอลาภด้วยเด้อ บ่ได้ประมาทญาติคุณเด้อจ้า
ตอนนั้นนะว่ามีคนเห็นอยู่ สังเกตดีๆ เด้อพี่น้อง คอหวยเนี่ยห้ามพลาด
เอาเบิ่งเอาบัดนี้
แทนที่สิจับขึ้นมาใส่มือให้เบิ่งเนาะ
ไข่มีสองใบเลยจ้า
โอ้ย เบิ่งๆ พี่น้องเบิ่ง
อันนี้ใบที่สองนะคะ
สังเกตดีๆ พี่น้อง
เบิ่งก่อน
พี่น้องเห็นบ่ 05 พี่น้อง เห็น 05 บ่ 50 บาท <laughs> 05 50 เด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่ง คันเอาโทรศัพท์อันนั้นแล้วมันสิเห็นเนาะ
สแกนนะ
มันเห็นเป็นตัวเลขดิ
ซีมอน คอนไซ ไผซีมอน เอ้า ไผคอนไซ โอ้ย
สาธุ เห็นใช่ไหมสามตัว ลูกเห็นทุกอย่างปาก
ต้องให้แม่หมอเบิ่งซะก่อน
เอาเลขหยัง เอาเลขหยัง
เริ่มสิเห็นแล้วพี่น้อง
ขอเลขมีไข่หมด 50 50
ถ้าเราเห็นแต่เลขอยู่ แบงค์ 50 พี่น้อง มา มา เสียงพี่น้องเบิ่งอีก เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็ลูบอีก สังเกตดีๆ พี่น้อง สังเกตดีๆ
เฮาเห็นแต่เลข 0
อ้าว
50 50 50 เลข 0
เจ๊บอกว่าเห็นเป็นเลขหยังก่อนเจ๊
นี่เป็นเลข 5 แล้วกลับมันมากลายเป็นเลข 8 หม่องเดียวกัน
58 บ่จัก
อ้าว เบิ่งดูผม 58 บ่จักซั่น
แล้วเบิ่งแน่ในกล่อง
อ่ะ เบิ่ง เบิ่ง ไผตาดีก็ได้ ไผตาไพร่ก็เสีย ซิมอนคอยไซ
เห็นยังลูก มองท่านผู้ชมดู หือ
เบิ่งในหน่วยอะนะ
น่ะ
นางเห็นนะเด้อพี่น้อง
สิเบิดว่าจ้ะ
เอา
มันน่ะเห็นแต่แป้ง
ตัวผู้ข้าเด้อ ผู้ข้าทุบทิ่มนะคะ
เออ เห็นแล้วเลข 0 ตัวหนึ่ง
เอา กับเลขหยังแน่
เลข 0 อันเดียว มันก็เห็น
กับหยัง
ถ้าเห็นกำลังเห็นเลข 0 อยู่
เออ เห็นทอน
เลข 0
เห็นเลข 0 เนาะ อ่ะ ไปก่อน
สิบอกพี่น้องก่อน
บอกว่า
มันคือเป็นหัวจุก
มันสิเบิ้ลบ่คือแนวใดเนาะ ตาของนางนะจ้า อย่าเชื่อถือตาไผตามันเด้อจ้า เฮาก็สามารถตีไปได้เบิดทุกอย่างทุกแนวแหละ นี่ 8 นี่ นี่ วนมาแนวนี้เด้ แล้วก็ตัวนี้ก็ 8 นี่เฮียงกันเลยจ้อย
08
นี่นะ
เบิ้ล 8 ติ
08
นี่นะ
08 เฮาเห็นเลข 0 ในนี้
อ๋อ มึงดูหลานชายพี่น้องเอ้ย ทางเราเด้อ เออ
เนี่ยมันเป็นเลข 0 น้อย
โอ้ย สินั่งสิลองซื้อไว้อยู่หัวละ 5 บาท
เทื่อใดก็เทื่อนั้น ระหว่างน้องทำกับอาเจ เอิ้นระหว่างน้องทำกับน้องอำมาลากากี สาวน้อยแห่งบ้านนา อันพี่น้อง <laughs> พี่น้องสิซื้อตัวใดก็ซื้อพี่น้อง อ่ะ รอบสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
โปะทั้งไข่โปะทั้งหนังหนา
จ้า ให้เบิ่งดู จักว่ามีบ่
เห็นแต่เลข 0 พี่น้องนี่กลมๆ กลมๆ นี่
จ้า รอบสุดท้ายแล้วจ้า บัดนี้ เสร็จออกซะก่อน แป้งซุมนี้นะ ยังโผล่มา รอบสุดท้าย
คือหมุนแท้
เฮาเห็นเป็นเลข 0 กับเลขหยังเนี่ย เฮาหาก็เห็นแต่เลข 0 ว่าซั่น
00 บ่แล้ว 08
นะ
9 มันนะ
จะว่าสิออกมันอะไรวะ
8
เออ
50
เห็นในเงินน่ะติ
เห็นคือข่อย
นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าเงินแม่นบ่
เออ รอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง จ้ะ จากไข่เทวดา
ทำได้บ่ดี บ้าน หูกินสิหนวกเลย
สามตัวตรง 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 สาธุ ตัวมาต้มลูกทุบถิ่มนะจ๊ะ
ไม่ใช่เจแหละ คือบ่มา คือมาตะลุ
ซุปแป้งแล้วเราไปทอดแล้วทำเด้อ
บังบัง
มันเห็นพ่อใส่แต่ไข่หั่นแหละ
โห บัดนี้นะ
อันนี้มีเลข 3 บ่นี่
เอ้า บาดนี่ หลานข่อยคือว่าไปเรื่อยๆ หืม เห็นยังลูก ทำ
เลข 3 นี่นะ นี่
เอ้า 083 ติเด่นมันออกไปแล้วลูก แม่นบ่จิ ออกไปแล้วได้เนาะ 083 นะ
3
เออ มันออกไปพอแฮง 380 ติ หึ หรือ 308
เห็นแต่เลข 3 อันเดียว
เอ้า บาดนี้เห็นแต่เลข 3 อันเดียว ตอนนั้นเห็น
มันก็เป็นเลขลิง
เห็น
ลายแล้ว
08 ลายแล้วไปเลยเด้อบัดนี้เด้อ
มาทางหน้า โอ้ ลิง มันจะออกลิง เฮ็ดเอาลิปสติกทับเลย มันจะออกลิง
จับตาดีๆ เบิ่งดีๆ แล้วก็อย่ามาเม้นทีหลังว่าเห็นอยู่หากบ่ซื้อ ถ้าเห็นละหาละซื้อไว้โลด
เบิ่งนี่ มันคือหน่อย
5 บาท
5 บาท 10 บาท ถังไปโลด
นี่เจ๊ ถ้าเป็นคนไทยเขาเชื่อถือจอมปลวก เขาต้องไหว้จอมปลวก
อย่า บ่เอา แต่มันของสูง
ปลวกมันหลาย
อืม
เฮงเฮงปังปังด้วยจ้า
เอา ทำเห็นตัวใด หืม บอกลุงป้าน้าอาดู
ไปเลยเนาะ
หันขึ้นมาอีก
3 เห็นได้ก็ 33 มาคำ 31 นั่นนะ
3 แล้วก็จืด แล้วก็จืดขึ้นมาอีก
อ้าว จืดจืดนั่นแหละวะ
31 เด้
เป็นที่งามมากระทุน
งาม
สามวายบ่ลูก เฮ้ย สามวายอะดิ ตัววายอะดิ สามงาม
ว้าย
โอ้ย กูอยากหัวเลย สามจุดจุด
พี่น้อง
คืองามมากทุน
เบิ่งแล้วบ่จ้า เบิ่งแล้วบ่เก็บแล้วนะจ้า ก็อยู่ในนี่แหละจ้า
เออ หันขึ้นมาอีก
เลขยังนี่ครับ
เอาปิดลงตัวนี้นะ เออ
ทำเลขยังครับ หนึ่ง อย่าเว้า
รวยๆ ปังๆ นะจ้า นะ ไปล้างมือก่อน
บ่เห็นเลย เห็นยัง เห็นยัง
เบิ่งดีๆ พี่น้อง เบิ่งดีๆ
เลข 1
โอเค เบิดเวลาเบิ่งมาเพียงเท่านี้พี่น้อง
เอาหนึ่ง
ไผเห็นโตใดก็ซื้อเอา ซีมอน ซีมอน โตใดซีมอนวะ
เลข 1
เฮ้ย ซีมอน
1 มาแต่ไส
ไผซีมอน
ฟังดู
ไผซีมอน โอ้ย มาพี้ หลงตลอด เสื้อสีฟ้า ซีมอน
คอนไซ
คอนไซ
อันนี้อ้ายบ่ซีมอนนี่ ซีมอน คอนไซ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ลูกเจ๊แหล่
คู่แฝด
ขอบใจพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนที่ติดตามเนาะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ มื้อนี้ เบิดสู่คู่สู่คนโชคดี ไปแล้วจ้ะ
เลข 7 มันแบบเดี๋ยวนึงมันชอบ